มันเข้าเส้นสตูดิโอจำใจเสนอ คลิปบ้าฮาได้อีก อี พี ที่หนึ่ง เชิญทัศนา ผู้หญิงเมื่อคืนนี้สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห ผู้หญิงอะไรไม่รู้แม่ง สวยสวยน่ารักอย่างแรงเลย ยอด ไงจ๊ะรูปหล่อ มึง เป็นใคร ก็ที่เราเจอกันเมื่อคืนไง แหม ทำเป็นจำไม่ได้ ที่เมื่อคืนน่ะ ยังชมเราสวยอยู่เลยนะ ยูฮู ฮะ สาวเมื่อคืนนี่เหรอ กู กู กูเอากระเทย กระเทย บ้าไปแล้ว แบบนี้มันบ้าไปแล้ว คุณทุกคนมีงานอดิเรกกันใช่ไหมครับ ผมก็เช่นเดียวกัน ผมก็มีงานอดิเรกของผม งานอดิเรกของผมในยามว่างก็คือ บ้าไปแล้ว แบบนี้มันบ้าไปแล้ว เป็นอย่างไรบ้างกับคลิปบ้าฮาอีกของมันเข้าเส้นสตูดิโอ ทางเราหวังเป็นยิ่งว่ามันจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วย และอย่าลืม คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง หรืออยากให้เราเล่นเป็นยังไงแบบไหน สามารถ บอกกันได้ คุยกันได้ แล้วเรามาเจอกันใหม่กับ อี พี ต่อไป ดูซิว่าจะเป็นเรื่องราวอะไร แล้วเจอกันครับกับมันเข้าเส้นสตูดิโอ คลิปต่อไป ความบ้าจะส่งตรงถึงมือคุณ